สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ดูในวิดีโอนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของวิธีการเอาตัวรอดในเรื่องของการสอบ9วิชาสามัญและในรอบที่3ในปี65นะครับทำไมพี่ถึงมาพูดในหัวข้อนี้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจำกันได้ในประเด็นของเรื่องของการจับประเด็นข้อสอบเนี่ยอันนี้ทุกคนคงเห็นเนาะว่าสิ่งที่พี่เคยพูดในหัวข้อนี้จริงๆแล้วมันมีหลายๆประเด็นที่น่าสนใจแม้ว่าในปัจจุบันนี้โอเคแล้วว่าการสอบโอเน็ตมันยังมีการประกาศสอบกันอยู่แต่ว่าบทบาทและความสำคัญก็จะลดลงถูกไหมฮะดังนั้นแล้วเนี่ย พี่เลยมองว่าการสอบทั้งสองสนามเนี่ยจริงๆแล้วถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าข้อสอบมีความใกล้เคียงกันมาก แต่ความยากเนี่ยสำหรับพี่พี่มองว่า9วิชาสามัญยากกว่าแต่เท่าที่พี่รู้ก็คือว่าในปีนี้นะครับอย่างที่ทุกคนทราบข่าวกันอยู่แล้วก็คือ มีการเปลี่ยนคนออกข้อสอบถูกต้องไหมฮะปกติจะเป็นของสทศ เนาะเป็นผู้ออกข้อสอบก็คือคุณครูทั้งหลายทั่วประเทศนะครับเหมือนเขาจะไปเก็บตัวออกข้อสอบกันแล้วก็ เลือกข้อสอบถูกไหมอันนี้หลายคนอาจจะพอเข้าใจนะครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยคือจะให้ทางมหาวิทยาลัยเป็นผู้ออกข้อสอบถามว่าในมหาลัยออกข้อสอบเนี่ยก็ยากอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของพวกคุณถูกไหมแต่หลายคนก็อาจจะกังวลใจว่าเอ๊ะแล้วสิ่งที่คุณจะเจอคุณจะเจอในแนวไหนซึ่งวิดีโออันนี้ในหัวข้อก่อนหน้านี้คุณก็ไปดูได้สำหรับคนที่ในเพจนะครับ แต่ในคนทั่วไปครับในหัวข้อนี้เราจะมาดูกันว่าเวลาเราเอาตัวรอดกับเรื่องของการเตรียมตัวสอบเนาะพี่จะโฟกัส2อย่างไปพร้อมๆกันก็คือการสอบ9วิชาและในรอบที่3เนี่ยมันจะมีแบบครั้งที่1เนาะ และครั้งที่2นะครับ ซึ่งคุณก็ต้องสังเกตให้ดีว่าในมหาวิทยาลัยของคุณที่คุณจะยื่นเข้าเขาจะใช้เรื่องของครั้งที่1หรือครั้งที่2เนาะเพราะว่าในคะแนนสัดส่วนเนี่ยเวลาให้น้ำหนักเนี่ยมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับถ้าเกิดเรามาดูกันดีๆเนาะสำหรับพี่ที่เคยพูดกับพวกคุณในเรื่องของการสอบ9วิชาสามัญโดยทั่วไปอยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณจะต้องมีและพี่ขอเน้นย้ำเลยว่าคุณต้องมีจริงๆคืออะไรบ้าง1ความรู้ทุกสาระวิชาอันเนี้ยพี่เน้นทฤษฎีเพราะว่าข้อสอบเนี่ยมันจะออกหลากแนว และเป็นลักษณะที่เป็นแบบผสมผสานทั้งในเรื่องของความรู้ทฤษฎีตรรกะและองค์ประกอบต่างๆถามว่าองค์ประกอบต่างๆและกระบวนการคิดเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นหลากหลายรูปแบบเช่นการคำนวณ การตีความ การให้ความหมาย และการจำแนกว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกหรือมันผิดอันนี้ทุกคนก็คงจะพอรู้อยู่แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้คุณขาดไม่ได้และคุณจะต้องมีอยู่เสมอคือความรู้พื้นฐานแต่ความรู้พื้นฐานนั้นจำไว้เสมอว่ามันต้อง more advanced คือมันต้องละเอียดและซับซ้อนมากขึ้นคือในความละเอียดซับซ้อนเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากความรู้รอบตัวหรือ in process ต่างๆที่ทุกคนอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่าในกระบวนการในการศึกษาในแต่ละสาระวิชาเนี่ยเป้าหมายและการเจาะลึกในแต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งเวลาเราวิเคราะห์ข้อสอบเนี่ยพี่เลยบอกว่าการวิเคราะห์ข้อสอบหัวใจที่มันจะทำให้คุณสามารถหาคำตอบได้ดีอ่ะเช่นเรื่องของ keyword เนี้ยโดยมากแล้วอ่ะมันจะอยู่ในตัวของคำถามใช่ไหมและในตัว choice มันจะอยู่ไปพร้อมๆกันแต่ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราหาเนี่ยเราหาใจความอ่ะ กับเป้าหมายประเด็นหลักอ่ะได้อย่างไรภายใต้ตัวแปรต่างๆตัวแปรต่างๆอย่างที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเนี่ยมันก็มีความหลากหลายเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละสาระวิชาเนี่ยตัวแปรที่เราเอานำมาใช้เนี่ยเราใช้อะไรได้บ้างเช่นกฎหมายกฎระเบียบทางสังคมนโยบายเศรษฐกิจนโยบายการคลังเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์เรื่องของเหตุการณ์ยุคสมัยต่างๆในเรื่องของรูปภาพหลักฐานหรือจะด้วยเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือในเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์หรือสภาพมาตราส่วนหรือแผนที่หรือเครื่องมืออื่นๆถ้าเป็นศาสนาก็อาจจะเป็นเรื่องของคัมภีร์พิธีกรรมคำสอนอย่างเงี้ยโดยมากแล้วมันจะถูกแปลงออกมาทั้งในลักษณะที่เป็นความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเป็น direct conversation หรือ direct meaning มันอาจจะเป็น indirect meaning ที่ทุกคนสามารถที่จะทำความเข้าใจและตีความภายใต้การวิเคราะห์เพราะท้ายที่สุดแล้วเวลาเราให้ความหมายและความสำคัญกับในเรื่องพวกนี้มันจะนำไปสู่การย้อนกลับหรือตบกลับไปยังประเด็นว่าในประเด็นคำถามหรือในตัวเลือกเนี่ยเวลาเราอ่านโจทย์เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันหรือไม่เช่นสมมติเขาให้ตัวอย่างคุณมาเขาให้กรณีศึกษาคุณมาหรือเขาให้คำอธิบาย definition ต่างๆพวกนี้เวลาเราลงรายละเอียดเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถามเป็นตัวของคำตอบทั้งหมดเนาะเขาอาจจะถามเป็นบางส่วนแล้วให้คุณเนี่ยไปคิดแล้วก็หาองค์ประกอบหรือในกรณีนั้นแล้วเราก็แยกคำตอบเอาซึ่งแน่นอนว่าในการฝึกแนวข้อสอบเนี่ยทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจเนาะว่าในโจทย์ข้อสอบปัจจุบันเนี่ยเราจะมีตั้งแต่โจทย์พื้นฐานในเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็การบูรณาการแต่ถ้าเป็น9วิชาสามัญเนี่ยพี่คิดว่า2อันเนี้ย ก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์ประเด็นกับในเรื่องของการบูรณาการทักษะเนี่ยเป็นสิ่งที่ข้อสอบจะออกบ่อยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าโจทย์ความรู้พื้นฐานจะไม่ออกข้อสอบเลยคำตอบก็คือมันก็ยังออกข้อสอบอยู่แต่ในการออกข้อสอบนั้นมันจะค่อนข้างละเอียดแล้วก็ลงสโคปมากขึ้นอย่างกรณีตัวอย่างเนี้ยเวลาคุณจำแนวข้อสอบหรือรายละเอียดข้อสอบที่ออกบ่อยๆอ่ะอันนี้จริงๆเรื่องนี้เคยพูดไปแล้วเนาะในวิดีโอนึง ในเพจเนาะแต่ว่าในคนที่เรียนในคอร์สก็จะพอได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับคนทั่วไปก็ลองฟังเอาในหัวข้อเนี้ยในเรื่องของ keyword เนี่ยทำไมพี่ถึงให้ keyword ไว้ keyword พวกเนี้ยเท่าที่พี่เห็นนะข้อเนี้ยที่ออกข้อสอบบ่อยๆอ่ะส่วนมากจะออกไม่ต่ำกว่า3ครั้ง แล้วในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาคือสิ่งที่พี่ติดตามข้อสอบมาตั้งแต่ปี55เนาะถ้าเกิดใคร ได้ฟังในหัวข้อวิเคราะห์ข้อสอบในคนที่เรียนในคอร์สอะจะเห็นว่าคุณก็จะเห็นว่าอะไร แนวข้อสอบเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนหรือมันมีวิวัฒนาการไปเรื่อยๆแต่วิวัฒนาการที่เกิดขึ้นเนี่ยพื้นฐานสำคัญที่คุณจะต้องเอาไปต่อยอดอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานทั่วไปอย่างพวกวัฒนธรรมทางสังคมโลกของจารีตประเพณีเพื่อนำไปสู่การกระจายอำนาจและการรวมอำนาจรวมถึงสถาบันทางสังคมเนี่ยที่มันมีบทบาทต่อในแต่ละภาคส่วนอย่างไรและ กฎหมายที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผลหรือไม่ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะพอรู้แต่เวลาคุณลงรายละเอียดเนี่ยบางทีเราก็ต้องมองในเรื่องของกฎระเบียบและเงื่อนไขต่างๆในการลงโทษในการรับผิดการอภัยโทษหรือกระบวนการในการคุ้มครองตัวเองอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เวลาเขาสอบถามมันถามมันเจาะลึกใช่ไหมหรืออย่างศาสนา เองเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าข้อสอบโดยมากจะออกเกี่ยวกับพุทธศาสนาใช่ไหมแต่ในช่วงประมาณ3ปีหลังเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าบทบาทของศาสนาอื่นในประเทศไทยออกมาถูกถามในข้อสอบเยอะขึ้นมันจะถูก ดัดแปลงมาตั้งแต่ลักษณะที่เป็นศาสนาเปรียบเทียบบ้างแล้วก็การถามตรงๆบ้างนะครับอันนี้ก็อาจจะเห็นบ่อยขึ้นในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาซึ่งสิ่งที่มันเป็นแกนสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของความเชื่อคำสอนและแนวทางในการปฏิบัติตนแน่นอนแล้วว่าหลักการและเหตุผลบางอย่างมันอาจจะต่างกันมันขึ้นอยู่กับประเภทของศาสนาถูกไหมแต่ประเภทของศาสนาสู่การปฏิบัตินั้นน่ะมันก็จะมีข้อกำหนดข้อบังคับแล้วก็ข้อต้องห้ามบางอย่าง เพื่อนเวลาเรานำมาเปรียบเทียบเนี่ยเราก็สามารถเปรียบเทียบโดยใช้หลักเหตุและผลได้เสมออันนี้มันคือสิ่งที่เราเองก็อาจจะเห็นได้นะครับหรืออย่างภูมิศาสตร์เอง อาจจะเห็นในเรื่องของเครื่องมือและระบบสารสนเทศเนี่ยเพื่อนำไปสู่การประเมินในแต่ละรูปแบบเช่น อย่างสภาพอากาศของสังคมนี้มันเป็นในลักษณะไหนโดยใช้รูปแบบของเคเบิล รูปแบบเคเบิลเป็นตัวที่จะบ่งบอกถึงลักษณะทางภูมิอากาศและมีผลต่อเรื่องของการศึกษาว่าในลักษณะภูมิอากาศและกายภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความแปรปรวนหรือเปล่าหรือมันเกิดภาวะปัญหาหรือไม่ซึ่งตรงนี้เราเองก็อาจจะมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะพิจารณาเรื่องของการจัดการภัยพิบัติที่เหมาะสมตามสภาวะที่เกิดขึ้น อันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเรื่องของโลกกายภาพ สภาพอากาศภูมิสารสนเทศและสังคม แต่ในข้อสอบในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมาเจอเรื่องของ pollution ใช่ไหมเรื่องของมลภาวะหรือปัญหาทั้งหลายเนี่ยเพื่อนำไปสู่การพัฒนาและการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาภายในประเทศเราหรือปัญหาระหว่างประเทศที่มันจะมีเรื่องของปรากฏการณ์หรือมีเรื่องของความย้อนแย้งอะไรที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ข้อสอบมันจะถูกถามเสมอแต่เราวัดระวังนิดนึงว่าข้อสอบปัจจุบันนี้มันออกได้ทุกแบบมันออกเป็นรูปภาพก็ได้อาจจะออกเป็นสัญลักษณ์ก็ได้อย่างสัญลักษณ์ในแผนที่เนี่ยที่เป็นการแสดงต่ออากาศยานต่อภูเขาต่อแม่น้ำทางเดินทางม้าลายอันนี้ก็ขอให้คุณไปดูด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่ยกตัวอย่างแบบคร่าวๆก็แล้วกันรายละเอียดแบบเต็มถ้าใครเรียนในคอร์สก็ไปฟังเอานะครับ ถามต่อมาประเด็นต่อมาที่เราจะคุยประเด็นต่อมาที่เราอยากจะบอกก็คือว่า คนชอบถามพี่ว่าพี่หนูต้องได้คะแนนเท่าไหร่ถึงจะ safe zone คือถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ฟังในสิ่งที่พี่เขียนคอนเทนต์ในเพจเนี่ยในสมัยไม่นานนี้ครับเมื่อไม่นานนี้เลยพี่ได้บอกแล้วว่าถ้าเป็น base พื้นฐานเนาะกสพทเนี่ย เขาใช้ที่ 30% ของคะแนนเต็มถ้าเป็นวิชาสังคมควรได้15ข้อขึ้น15ข้อเนี่ยคือเท่ากับ30คะแนนนะ แต่ถามว่า30คะแนนใน15ข้อเนี่ย safe zone สำหรับคุณไหม คำตอบก็คือไม่ safe เฉลยถ้าเป็นกสพทพี่แนะนำทำให้ได้ไม่ต่ำกว่า30ข้อคือ60 up คือถ้าสมมติว่าคุณได้60 up เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายขึ้นในระดับหนึ่ง แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ 10% ของค่าเฉลี่ยโดยรวมทั้งหมดเนาะที่มันจะมีองค์ประกอบอื่นอย่างการสอบ การสอบของกสพทเองทั้ง3ฉบับใช่ไหมแล้ววิชาเฉพาะส่วนอื่นๆอีกล่ะที่เราเอามาใช้อ่ะ เราใช้น้ำหนักแล้วสุดท้ายมันวัดที่อะไรอันนี้คุณน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นคณะอื่นล่ะที่ไม่ได้สอบกสพทเข้าร่วมกสพทแต่ว่าเป็น คณะทั่วๆไปที่ใช้คะแนนสอบ9วิชาเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าพี่ให้เป็นค่าเฉลี่ยค่ากลางเนาะพี่ให้ที่40พี่คงไม่ต้องมานั่งคำนวณอะไรเยอะแยะแต่ทำไมถึงให้40ไว้ก่อนเพราะพี่คิดว่าอัตราส่วนของน้ำหนักวิชาที่ใช้ในแต่ละคณะไม่เหมือนกันเลยสักคณะบางคณะมีความใกล้เคียงกันแต่บางคณะเนี่ยก็อาจจะใช้อัตราส่วน 50-50 ถูกไหมครับหรือบางคณะนี่ใช้ 15 15 15 ใช่ไหมหรือ 20 20 20 อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละคณะเนี่ยเขาใช้ยังไงแต่ทำไมถึงให้ 40 คะแนนไว้ก่อนเพราะด้วยข้อสอบที่ค่อนข้างยากมันก็มีความที่มันซับซ้อนหลายๆอย่างอ่ะพี่คิดว่าถ้าคุณได้ 40 นี่ก็ถือว่าเป็นในระดับหนึ่งละแต่มันยังไม่ปลอดภัยที่สุดหรอกเพราะถ้าปลอดภัยที่สุดสำหรับพี่อ่ะพี่มองว่า 60% เนี่ยยังโอเคกว่าแต่ถ้าเกิดใครได้ครึ่งหนึ่งพอดีก็ยังถือว่ายังเบาใจได้แต่ไม่ได้เบาใจ 100% นะมันขึ้นอยู่กับว่าวิชาอื่นๆเนี่ยที่เขาใช้อ่ะเขาใช้อะไรมันก็เหมือนกับที่พี่เขียนไว้อะว่าในสัดส่วนของแต่ละคณะไม่เหมือนกันมันก็เลยอาจจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องดูว่าถ้าสมมุติว่าวิชาไหนที่คุณอ่อนอันนี้พูดตรงๆเลยนะถ้าวิชาไหนคุณได้คะแนนน้อยแล้วอีกวิชาหนึ่งมันดึงให้มันขึ้นถ้าคุณได้ในวิชาที่เยอะวิชาที่ใช้น้ำหนักเยอะแล้วได้คุณได้คะแนนเยอะมันอาจจะช่วยคุณแต่ถ้าวิชาที่คุณได้น้ำหนักมากคือสัดส่วนเยอะแต่คุณได้คะแนนน้อยอ่ะ คุณต้องเอาวิชาอื่นอ่ะดันขึ้นมาเพื่อให้คุณสามารถที่จะเดินต่อได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณต้องไปศึกษาแล้วก็ไปคิดเอาเองว่าคุณจะทำยังไงสุดท้ายสิ่งที่ต้องระมัดระวังในข้อสอบสังคมอันนี้เอาเฉพาะวิชาสังคมเนาะสิ่งแรกข้อมูลในข้อสอบเปลี่ยน ในหลายๆเรื่องหลายคนที่เข้าใจว่าพวกคุณไปฝึกทำข้อสอบเก่ากันมา10ปีบ้าง20ปีบ้าง5ปี10ปีราวๆนี้โอเคถ้าคุณจะฝึกโจทย์เป็นแนวพื้นฐานเพื่อเป็นการฝึกทักษะความคิดได้ครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าคุณคิดจะจำอย่างเดียวแล้วคุณจำไปสอบ ข้อมูลบางอย่างมัน outdate แล้ว หรือข้อมูลบางอย่างมันเป็นของปีนั้นๆ คุณไม่ต้องจำนะครับ คุณใช้ความเข้าใจและคุณมีทักษะในกระบวนการการคิดก็พอ แต่สิ่งที่ต้องเตือนพวกคุณก็คือว่าแนวข้อสอบปัจจุบันซับซ้อนมากขึ้น การที่คุณจะจำแต่พื้นฐานอย่างเดียวพี่บอกเลยว่าไม่พอหรอก คุณต้องดูพื้นฐานอื่นๆ และรายละเอียดอื่นๆที่เอามาใช้ให้เหมาะสมด้วย และสุดท้ายคือข้อสอบปัจจุบันมีความกำกวมมากขึ้น ไอ้ความกำกวมเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องดูก็คือว่าคุณจะต้องเรียนรู้และก็ปรับตัวให้เป็น ซึ่งการปรับตัวนั้นคุณจะทำอย่างไร สิ่งสำคัญในการทำโจทย์ในเรื่องของข้อสอบกำกวมคือ คุณอ่านโจทย์ให้เข้าใจ และหารายละเอียดทั้งจุดรวม จุดย่อย และความแตกต่าง ไอ้ความแตกต่างเนี่ยแหละ มันจะเป็นธงสำคัญประการหนึ่ง ที่คุณจะทำให้คุณเห็นภาพว่าท้ายที่สุดแล้ว อันไหนที่มันไม่เข้าพวก คุณก็ตัดข้อนั้นออก แต่ระมัดระวังอยู่อย่างหนึ่งว่า ข้อสอบปัจจุบันมีการบูรณาการความรู้มากขึ้น การบูรณาการที่นี้คือมันอาจจะลงลึกไป หรืออาจจะเป็นในสิ่งที่มันสามารถ touching กับสาระอื่นได้ อันนี้ให้ระมัดระวังดีๆ ในการอ่านและวิเคราะห์ และแยกแยะให้เป็น อันนี้ระมัดระวังเยอะๆหน่อย เพราะเด็กหลายคนอ่ะที่เห็นมาตลอดเนี่ย ก็จะอ่านแบบอ่านเร็วๆอ่ะ เพื่อจะทำให้ทันเวลาถูกปะแต่บางทีอ่ะเราเองก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเราพลาดจุดนี้ ซึ่งจริงๆข้อมูลมันใกล้เคียงกัน แต่สุดท้ายคุณพลาดโอกาสแล้วอ่ะ ค่าเสียโอกาสมันก็เกิดขึ้นถูกไหม สุดท้ายเตือนทุกคนเลยนะด้วยในที่นี้เลยนะ ข้อสอบหนึ่งข้อมีความหมายกับพวกคุณ ต่อให้คุณบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกผิดหลายข้อก็ได้ แต่บางทีหนึ่งข้อกับ2แต้มอ่ะ มันดึงโอกาสดึงชีวิตคนมาก็เยอะนะ บางคนที่มีกรณีศึกษาหนึ่งเคยเจอจากลูกศิษย์ตัวเองเนี่ยแหละ คือจะได้หมออยู่แล้วอ่ะ แต่วิชานั้นอ่ะ ได้28หมายความว่าแล้วพอถามไปถามมาอ้าววิชาสังคมนี่ หรือภาษาไทยก็เถอะ หนึ่งข้อมีความหมายเสมอ เพราะมันดึงถึงเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยของคุณทันที และมันอยู่ในเกณฑ์ของกสพทว่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นคณะอื่นเนี่ยเขาอาจจะมีดุลยพินิจในการพิจารณาตามสมควรเนาะ อันนี้ก็อย่าประมาทก็แล้วกันครับ ก็สรุปในหัวข้อนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ลองไปพิจารณาตัวเองดูและไปทบทวนความรู้เนาะ ถ้าใครสนใจคอร์สออนไลน์ ถ้าเป็นวิชาสังคม ติดต่อเข้ามาใน inbox page ได้นะครับ ราคาก็หลักร้อยต้นๆเนาะ100 บาทกับ300 บาท อันนี้ลองมาคุยกันหลังไมค์ส่วนถ้าเกิดสังคมสงเคราะห์ก็ไปสมัครในเว็บไซต์ Boost Up หรือ Course Square ก็ได้ จริงๆคอร์สวิชาสังคมก็จะมีใน Course Square อยู่แล้ว ก็เลือกเอาแล้วกันเนาะว่าคุณจะเรียนในแพลตฟอร์มแบบตลอดชีพ หรือแบบมีอายุคอร์สนะครับ ก็จบในหัวข้อนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ